ซื้อดาวมีแบบคัพแล้วเหรอ
ใหม่ซื้อดักครับ หอม อร่อย ถูกใจ
ซื้อดะครับ ยิ่งรสต้มยำกุ้งอร่อยใช่เลยซื้อดะครับ
ใหม่ซื้อดักครับ อร่อยทุกรส
รังสรรค์ผลงานชิ้นเอกให้อร่อยลงตัวด้วย Carnation ข้นหวาน
สังเกตความอร่อย สังเกต Carnation
ไม่เห็นเหมือนเลย ขาดอะไรไปเหรอคะ
นี่ไงครับ
ผลิตภัณฑ์นมข้นจืด Carnation นุ่ม เนียน ข้น ความอร่อยที่ต้องมีติดบ้าน
สังเกตความอร่อย สังเกต Carnation
พักผ่อนอย่างสบายและเป็นส่วนตัวกับโรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่ โรงแรมหรูใจกลางเมืองหาดใหญ่ ที่พรั่งพร้อมด้วยห้องพักหลายรูปแบบที่คุณเลือกได้ อาทิ สนใจสำรองห้องพักได้ที่ โรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่ 074 352 222
สนับสนุนข่าวช่วงที่ 1 โดย Hi Internet โหลดเร็วเน็ตแรงต้อง Hi Internet โทร 074 211 273
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวของ Hi News ค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 23 มกราคม 2561 นะคะ กลับมาอยู่กับดิฉันเหมือนเช่นเคยค่ะ